เมื่อเวลาครูออกข้อสอบไม่ไม,ไม่มันไม่ได้ไม่เอาไม่เอาไม่ไม่กูยอมกูยอม,ม,มเอ๊ะอมนี่นี่แหละกูชอบเมื่อกูคิดว่าชีวิตต,ตัวเองอยู่ในหนังที่ไหนครับบ้านคะ่ะบ,บ,บ้านคะ่ะ อะไรอะอะไรของมันอะแล้วบ้านมึงอยู่ไนกูจะรู้ไหมเนี่ยไว้บ้านไหนคะบ้านบ้านอยู่แถวเอออกให้ไปกว่าด้านไหนไหนเนี่ยอ นอนก็ไม่บอกห,อหลับสบายลูกเนอ,อจะไปไหนไปกวาดบ้านไปอแต่วันนี้แวนน้องนะคะมึงจะไปไม่ไปไป,ไป,ไป,ไปค่ะไปไปไปนี่ปีใหม่จะเป็นคนใหม่ตื่นแปดโมงหลังจากนั้นก็จับเริแปดโมงครึ่งกินข้าวกินข้าวเสร็จก็เวลาอ่านหนังสือใช่แล้วฉันจะเป็นคนใหม่ หนังจบแล้วอเอ่อเออคุณครับโรงหนังปิดแล้วครับมันยังไม่จบอะค่ะมันยังมีอีกค่ะอปลายเนะดูเชื่อว่ามีอีกค่ะปลค่ะไปลายเนาะจะดูตอเมื่อแม่กูออกไปซื้อของแม่จะไปข้างนอกออะไรไหมไม่เอาค่ะ,ะ,ะคนเยอะจริงๆเลย